อืม สวยอยู่นะ
เออเออ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
เห็ดดินจ้ะ เห็ดดินตำ
งอกสีไข่
แบบนี้จากสิบดอกนี่ก็โอ้
อืม เต็มก้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บตกเห็ดระโงกจ้ะ
มาเล็ม มาเล็มเห็ดละโงกโอ้ยดอกมันใหญ่มันเทียมทางเมื่อวานนี่พอดีเลยนี่แต่บ่เห็น
เออ เนาะ เออ เอาไปปิ้งเนาะ
ดอกใหญ่ขนาด อืม
ชุบไข่ทอด
ลองเบิ่ง
เนาะ ลองดูเมนูนี้ เมื่อวานเราก็บ่เห็นเขาบ่ได้เข้ามาทางนี้
ดอกใหญ่ขนาดเลย ไป
ไปค่ะ วันนี้เรามาเก็บตกก็หมานอยู่นะ
จ้า
เนาะ
มาเล็ม
มาเล็มแต่ก็
มาเก็บตก แต่ก็ยังได้อยู่ งอกเหลือง ปีนี้ออกคักขนาด
สะใจขนาดเนาะ เห็ดราคาให้คนมาเก็บขนาด
อืม
แล้วทิปได้เท่าใดหัน
ได้หาพันอีกแล้ว
เจ็ด ขนาดว่า เค พี พี หามาเป็นยังได้เป็นพัน
เป็นเห็ดที่ราคาดี
เนาะ ก็เห็ดปวกเนาะ
มีน้ำหนัก เห็ดเพาะว่ากิโลละสี่ห้าร้อยก็จริงแต่เก็บได้มือละโล สองโลอันนี้ยังว่าได้
สี่ห้าโลเนาะ ยัง
สี่ห้าโลอยู่
ไปค่ะ
หาเห็ดเนี่ย
นี่ค่ะ
งามขนาด
อีกหนึ่งดอก
งามเหรอ
อืม ถ้าได้แบบนี้จากสิบสาวดอกนี่เป็นราคาอีก
สองร้อย
สองร้อยมันนี่หายาก
ลูกหลานนี่เหรอ
ยุงพลึก
อืม ฝนตก ติด
ตกตรงเดียว
คนฮะ ปวกโคนปวกตาบ
เห็ดปวกตาบ ขุดเอา
<laughs> ดินแข็ง
อืม สวยสวยสวย ดี
นี่ เลยรอด งอกขาว
อืม
ลูกเถาไข่ เก็บตกอีหลีเนาะ
อืม งานล้าน
ยังละดอก ยังละดอก
โอ้ดอกสองดอกไปค่ะ อืมยุงผลึก โพดโพไปค่ะ นี่เป็นเห็ด เห็ดโพน ไปค่ะ หรือเห็ดดินฮะ เนาะ
เราหลบมุม
ถ้าบลบนี่ก็จบคือกัน
อืมงอกสีไข่
แบบนี้จากสิบดอกนี่ก็โอ้
อืม เต็มก้า
เนาะ
เก็บตกพี่สางผัดดอกแห่งใหญ่เนาะ งูขาวเมื่อวานเห็นก็ยาลงเฟซดอกใหญ่ใหญ่
เนาะ ได้อยู่
อาหารเล็มเอาดู
จะเกียบเลยนี่เนาะ
อืม
ในวันที่ไม่มีเธอยังมีค่า พันหนึ่งก็บ่มีขายมันนี่ เบิ่งแล้ว
เอาไปแกงสดกินฮ้อนๆ
เนาะ
เห็นแหละ
เห็นแหละ
เห็นดอกหนึ่งอ่ะนะ
รอด
สวย
รอดเมื่อวาน ภาพเฮ็ดจนแอล กิ้ว
ให้เห็ดออกแค่อาทิตย์หนึ่ง
จอยเนาะ
สองอาทิตย์จักเดือน กูเห็นกูสิเหยียบบ้าเปล่า
จักแล้ว กูคิดว่า มันงามแล้วกูคิดว่ามึงเห็นจากต้นหัน
เห็นจากตัวนี้เรือบุงกือ ยังสวยอยู่
เนาะ
ยังสวยอยู่นะเนี่ย
บ่มีเห็ดตัวบานเนาะงามเลยมันนี่ก็ได้
อืม
นี่ จะได้กินแกงแล้ว ไหนคะ สวยไหม ว้าว
สวยแบบอีวา
สามละ น่ารัก
ไปหักซะ เราก็ออกไม่ได้เนี่ยนะ
แล้วก็มีให้เก็บเนาะ
อืม ดี ซะมันสมบูรณ์แบบแล้วก็ได้ ไม่อย่างก็ยากอันนี้มันสิเบิดละ
เห็ดปวกนี่จบบ่ จบเนาะสำคัญไหมน่ะ
สามวันแค่นั้น ไข่ก็จะหัวแตกนะแดดหลาย
อืม เห็ดดินจ้ะเห็ดดินตำ
สงสัยเห็ดดินสิออกต่อเห็ดละโงก
สวยเนาะ เนาะ อีหลีนะ ถ้าฝนตกเนาะ เสียดาย แต่ว่าป่านี่อาจจะมีประมาณซุ่ม
แซ่บเลยเห็ดดินตำ
เนาะมันแข็ง
ยำก็กึดกึด ปีก้อนนี่เห็ดดินหลายตลาดจนบ่ซื้อ
ได้คักเนาะ
ปีนี้เห็ดละโงกหลาย
เห็ดเพาะบ่มี
อืมเห็ดเพาะบ่มี
อืม ไปค่ะ เห็ดดินจ้า น้อยมาก เห็ดพวกนี้นะเป็นเห็ดตระกูลเห็ดดินเลยเนาะ
บ่ได้ อืม
ดอกอุปุอิปิ
มาแกงรวมเลย
สวยสวยสวย
ก็ได้อยู่นะ
นะ จิกจ้า คือบ่มีหมูเพิ่นเนอะ
นี่นะแค่หัวนี่แหละไปเนี่ย
เนาะ นี่ค่ะปวกเอา
หมวกนะ
ไปค่ะ
มันยังแต่หมวกมัน
ช้างนะคะ
ไม่เอาแบบนั้น
ระวัง
นั่นคือฟอเหรอ
ฮะ
แม่นแล้วเท่าหรือเปล่า
ยัง
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ได้อยู่เอาไปปิ้ง
เนาะ
อุ้ย
ปิ้งตำเจียว
อืม หอมปะ
หอม
อืมมันมีความเป็นเห็ด ไปค่ะ ไปหาต่อ อยู่ในหู เห็ดอะไรอยู่ในรู
มันมีอะไรอยู่ในรู โอ้ตาย จ้างรถไมคโครมาขุดบ่
หมดเลย อืมสวยอยู่นะ
เออเออ ได้อยู่เหรอ
ได้ได้ได้
ไม่ได้มีดออกมา
ได้พอปน
อืม
มีอีกไหม คนมักอยู่แบบนี้เนาะ มักลี่
นะ
จากที่แบบว่า ย่าน
อืม
งามตัวนี้ เห็ดตีนช้างเห็ดตีนแฮท
เห็ดแหดว่ะ
แฮทแฮทเออ
มันเคยออกมันก็ออกอีกไปแล้วเนี่ย
อืมฝนตกมาก็ออกอีก เห็นไว้แล้วเดี๋ยวจ้ะแต่ว่า
อีกดอกหนึ่ง
เห็นปะ
มันไปเบิ่งมันยังอยู่บ่
จะเอ๋ เอาเลยค่ะ
พอดีเนาะ
อืม
ทำเห็ดโคน
หอมเอาละ เป็นจะกินแล้วเนาะ
มันอยากคือคือเห็ดอันอันยังมาทาเกะมันยังวะ
อืมขาใหญ่ๆเนาะสมาทาเกะยังนะ ชิทาเกะ <laughs> บ่จัก สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะก็หมานอยู่ค่ะ
เออ
ให้เบิ่งเห็ดนี้ไปก่อนนะคะ
ไป
ไปค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ